ตอนนี้พ่อก็ไม่อยู่ที่จะ ได้บวชลูกแล้ว เหลือแต่แม่ มีแม่คนเดียวแล้ว ขอบคุณทุกคนนะฮะ ที่ มีกำลังใจ ที่ผ่านๆมา ถ้าเกิดผมทำอะไรผิดพลาดไปก็ขอ กราบประทานอภัยไว้ตรงนี้ด้วย ครับผม
อ่ะ อ้าวแม่นาค <laughs> แม่นาคกล่าวอะไรสักหน่อย
ครับก็ถือว่าพูดเยอะวันนี้พูดเยอะเลยนะครับพ่อนาคเอาเจ๊จูไม่พูดซะหน่อยแล้วครับ
ชีวิตเลยเจ๊จู ตั้งแต่เริ่มเป็นลิเกเลยก็มาสมัคร
ไม่ใช่คุณดวงแก้ว
ดวงแก้ว
เห็นคุณป๊อกบอกว่ายังยังเป็นโสดอยู่
<laughs> มาตั้งแต่อ้อๆเลยตอนนี้ก็อยู่จนอ้อๆเหมือนกัน บอกไล่ก็ไม่ออกแล้ว มาเป็น สะใภ้ของ บุญประกอบ <laughs> โดยถาวรทีนี้พี่เราตายไปแล้วเขาเป็นม่ายแล้วจะมีใครอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้คงไม่มีแล้วล่ะอาเจ๊จูพูดหน่อยขอบคุณท่านผู้ชมเนาะ
ขอขอบคุณนะคะ ไปแจกทุกที่อะคือว่าให้ต้อนรับ ดีมากเลยอ่ะ ที่เลย ปลื้มใจมากเลยแม้แต่ทั้งบ้านเก่าที่เคยจากมาตั้งแต่หกปี แต่ไปต้อนรับดีมาก ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะที่มางาน
บอกเขาแค่อย่าอย่าลืมซองนะจ๊ะ
ครับสาธุ คุณมนรักจะมีอะไรต่อเติมไหม
ไม่ไม่มีครับ
อ้าวไม่มีก็จะได้เรียนเชิญท่านประธานประจำกราบขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่าง
ยังยังอยู่ในใจอยู่
ครับขอบพระคุณ
สูงนะ